ค่ะมาดูแม่หมูนะคะหย่านมจากลูกวันแรกนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงกลางคืนนะคะแม่หมูนอน เต้าบวมเลยนะคะ ไม่ได้ฉีดแก้อักเสบ นะคะปล่อยให้เขาค่อยๆยุบลงเองนะคะอันนี้เป็นวันแรกคืนที่1นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูลูกๆของเขานะคะ ตอนนี้ลูกๆร้อง คิดถึงแม่นะคะหิวอยากกินนมแม่หิวนม ก็ เปิดไฟอุ่นให้นะคะเขาจะได้อบอุ่นแล้วก็มีอาหาร สูตรเรียรางนะคะเบอร์1เอาไว้ให้หอมนมหอมกล้วยส่วนรางนี้ใส่แหนแดงนะคะแหนแดงมีโปรตีน ช่วยเรื่องการเจริญเติบโตนะคะของลูกหมู ตอนนี้ก็ยังวุ่นวายกันอยู่ไม่ยอมนอนนะคะเพราะว่าคิดถึงแม่ คิดถึงนมแม่ส่วน แม่ก็เต้าบวมนะคะ เด็กๆน่าสงสารมาก ถ้าเขาหิวเขาก็จะเริ่มกินอาหารนะคะกิน อาหารเม็ด เคี้ยวแล้วก็ไปจุ๊บน้ำนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกให้เขา กินอาหารเก่งไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ลูกหมูนะคะชุดนี้อายุ 22 วันนะคะดูสายตาละห้อยมากเลยนะคะมองดูแม่ แม่เขาจะนอนอยู่ฝั่งทางโน้นนะคะเมื่อเช้าเขาเห็นแม่เขาลงจากคอกไปนะคะ ก็มองตาม ทำตาปริบๆน่าสงสารมาก จะนอนหลับไหมเนาะวันนี้น่ะ จะนอนหลับไหมเนาะ คิดถึงแม่ ก็จะเดินวนเดิน ร้องนะคะ จะแอบมากินหัวอาหารบ้างไป กดน้ำกินบ้างนะคะ ส่วนแม่ก็ได้พักผ่อนนะคะแต่อาจจะ ปวดเต้านะคะบวมเต้า ช่วงหัวค่ำนะคะแม่เขาก็มี ร้องหาลูกเรียกลูกกินนมเป็นระยะระยะนะคะ แต่ตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มนะคะ หลับแล้ว ก็จะได้พักผ่อนไปในตัว แต่ก็ยังปวดนมอยู่นะคะ ปวดเต้าอยู่ นี่ก็เป็นหมูแม่พันธุ์นะคะ ที่อยู่ในฟาร์มของเรา ตัวนี้ท้องนะคะ แม่สาวสองแม่นี้นะคะ อันนี้แม่นางนะคะ ในท้องก็จะเป็นคอกที่3เดี๋ยวเราจะพามาดูอาการนะคะ ติดตามอาการไปเรื่อยๆนะคะ อีกวันพรุ่งนี้นะคะ ว่านมจะบวมแค่ไหนหรือว่าลูกเขาจะร้องมากไหมนะคะสำหรับวันนี้ขอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ